พวกได้หลายบ่ทางนั้น พอได้อยู่เพื่อน ทางคุณเดะเป็นจังไดได้หลายบ่เตี้ยเอ้ย สมปองสมคิด ได้บ่เพื่อน ได้อยู่ ได้อยู่เพื่อน
ปานปานปลาเขาก็ได้ละคักแท้เขาสิเอาปลาไปเฮ็ดหยังกินดีล่ะเพื่อน
สิไปคิดหยังหยังล่ะเพื่อน เมนูปลามีตั้งเยอะแยะ บ้านเฮาเป็นแหล่งที่เป็นสำเร็จแล้ว ความอุดมสมบูรณ์หาไสได้ส่ำบ้านเฮา ในน้ำมีปลา ในนาก็มีข้าวให้กิน
แล้วสรุปเฮาสิเอาปลาไปเฮ็ดหยังกินนี่เพื่อน
ปลาส้ม ปลาส้มเท่านั้นแหละเพื่อน เฮ็ดปลาส้มเก็บกินตั้งหลายมื้อ เฮ็ดกินได้หลายอย่าง
มันสิเฮ็ดเป็นปลาส้มได้จั่งใด
คนละปลาส้มค่ะเพื่อนสาว
แล้วมันเป็นปลาส้มจั่งใดนี่เพื่อนแหล่
เอาล่ะ เอาล่ะ เพื่อนเตี้ยคนนี้สิพาเธอไปทำความรู้จักกับปลาส้ม ของดี ของเด็ด ของอร่อย แห่งของหลวงใบโกเอง ว่าแล้ว
โอ้ย โอ้ย
แหล่แหล่ เธอฮู้บ่ สมคิดมันสิไปเรียนต่อที่กรุงเทพฯ ละเด้
เอา คือว่าจั่งซั้นล่ะ สิไปมื้อใดนี่
มื้อนี้เดี๋ยวนี้เลย
เอา แล้วเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ ปลาส้มที่เฮาเฮ็ดไว้เมื่อวานยังบ่ได้กินอยู่ แบ่งก็ยังบ่แบ่งกัน สมคิดยังบ่ได้กินสักเม็ด เออ เอาจั่งซี้ เดี๋ยวเฮาไปเอาปลาส้มไปให้สมคิดก่อนเด้อ เร็วๆ เด้อเพื่อน เดี๋ยวบ่ทัน จ้า
เฮ้ย นั่นแหละ นั่นแหละสมคิด ทันอยู่ ทันอยู่ ไป ไป โอ้ย นึกว่าสิบ่ทันซะแล้ว
บ่ทันไหนเพื่อน
สมคิด อันนี้ปลาส้ม เอาไปกินที่กรุงเทพฯ เด้อ เอาไปทอดเป็นปลาส้มข้าวส้มเกลือนะ
ขอบใจหลายๆ เพื่อน
ถ้ากินเบิดแล้วอยากได้อีกก็ส่งมาหาซุมเฮาเด้อ เดี๋ยวซุมเฮาสิส่งโลไปให้
เดี๋ยวสิกลับมายามเมืองยโสธรเฮาอีกเด้อ เอามาแล้ว ไปกันเด้อ
โชคดีเด้อ
โชคดีเด้อ เดี๋ยวเฮาอ่านเบิ่งเด้อว่ามันคือหยัง
ถึงแหล่ ฮวก สมปอย และเตี้ยเพื่อนรัก หลังจากถึงกรุงเทพ ฉันได้กินปลาส้มของพวกเรา แม่ทอดให้ฉันกินอย่างเอร็ดอร่อย มันคือปลาส้มครั้งแรกในชีวิตของฉัน มันอร่อยมากๆ ฉันประทับใจในรสชาติที่โดดเด่นของปลาส้ม ฉันเชื่อแล้วว่าปลาส้มนี่แหละคืออาหารเดอะเบสต์ยโสธรบ้านเรา เพียงปลาส้มแค่จานเดียว ไม่คิดเลยว่ามันจะเต็มไปด้วยเรื่องราวและความทรงจำต่างๆ มากมายของฉัน ครั้งหนึ่งได้ไปใช้ชีวิตที่ยโสธรกับพวกเธอ ฉันเองก็ไม่ลืมที่จะฝากปลาส้มของฉันไปให้พวกเธอ หวังว่าพวกเธอจะชอบมันนะ รักและคิดถึง สมคิด
พวกเธอคิดว่าสมคิดมันเป็นร้อยเฮ็ดปลาส้มตอนใด
นั่นติล่ะ
เปิดเถาะ เปิดเถาะ ฉันอยากเห็นปลาส้มของสมคิดแล้ว
อ๋อ ปลาแซลมอน
ไหลลืมข้าวหลงสาวละเมอฝัน ว่าเฮานั้นแนบเนาอยู่บ้านนา ฝนหินย้อยลงใส่หลังคา ยินเสียงฟ้าฮ้องฮ่ำถามใจ บ่ลืมไหลคันแทกิ่วเคยยาง